สวัสดีครับ ช่างตำนานครับ ก็วันนี้มาส่งงานอีก งานครับ เป็นงานยกยิงครับ หน้าไม้แบบยกยิง <coughs> รางไม้ ยาว สี่สิบห้า ปีก ห้าสิบ ครับ ช่อง สล็อตยาง สี่เส้นครับ หนา หก มิล ไกเซฟครับ ราง ร่อง สี่มิลครับ งาน ท้ายไม่ดุรางไม่ ท้ายไม้สัก รางไม่ดุครับ ตรงข้างรางจะ กัดให้ชิด กับรางนะครับ เพื่อ ให้ชิดอย่างนี้ครับ เพื่อที่จะให้ ตำแหน่งของ <coughs> ราง เล็กลง เวลาเล็งจะได้มีจุดโฟกัสที่เล็กลงครับ ก็คือในมุมที่เล็กลง จะเล็งได้ได้ง่ายและไวขึ้นครับ เนื้องานก็ประมาณนี้ครับ ชิ้นงานก็ ทำขึ้นมาเองครับ ทำขึ้นมาเองทุกชิ้นครับ ตัวนี้จะเป็น แปลน รอง สวมท่อแบบอลูนะครับ จะไม่ ใช้สแตนเลสมาดัดนะครับ ก็ทำจะทำแบบนี้เป็น แนวทางดูก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ